ACE System Solution ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน วันนี้เราอยู่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม Series แอล ซี ไอ รุ่นปรับโฉม ผมชอบหน้าตารุ่นใหม่
ชอบสไตล์ บี เอ็ม มันทำให้รถดูสปอร์ตขึ้น ดูมีมิติขึ้น แล้วก็สาวๆชอบนะครับ แบบนี้สำหรับใครที่สำคัญใช่ครับ
จริงเหรอ
ทักทุกคนบอกเฮ้ยสีดำสีสวย
สมัยนี้ซื้อรถแต่ได้คอมมาเล่น
พอ ยู ไอ ใหม่มันมาเป็นแบบเนี้ย
อือฮึ
มันมาเป็นไอคอนเยอะๆแบบเนี้ย
อือฮึโอ้โหแม่ง
นี่คือแท็บเล็ตเลยเว้ย นี่คือมันเป็น U
ไม่ใช่แค่แท็บเล็ตนี่คอมเลย
มันแบบมันแบบมันเหมือน
เอาเมาส์คีย์บอร์ดให้กูได้ไหมเนี่ย
และสุดท้าย อินเทอร์เน็ตนั้นขี้จุกจิก
ไอ้มีมที่ผมทำเนี่ยผมหมายถึงเวลา บี เอส ไอ หมดเนี่ย บี เอ็ม จะเริ่มพัง
เออ
นะ
เออ
เออคนส่วนใหญ่มันจะได้แบบเข้าใจตรงกันว่าแบบมันมันเป็นเรื่องตลกมึงไม่ต้องซีเรียสมาก
ทั้งหมดนี้ใน Carnest ต่อติดแล้วครับ นี่คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม Series แอล ซี ไอ คงไม่ต้องพูดมากกันว่ารถคันนี้คือไอคอนประจำ segment และรุ่นยอดนิยมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คุณสามารถเลือกซื้อรถคันนี้ได้หลายรูปแบบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องเบนซิน Plug-in Hybrid และตัวสมรรถนะสูง หก สูบเรียง เครื่อง Signature บี ห้าสิบแปด ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ครับ ราคาทั้งหมดนี้เริ่มตั้งแต่ สอง ล้านกลาง ไปจนถึง สี่ ล้านต้น แถมถ้าคุณอยากได้เครื่องเบนซินหรือรถที่ยาวขึ้น ก็สามารถเลือกได้ในรหัส แอล ไอ ตัวฐานล้อยาวครับ แต่ตัวที่เราได้มารีวิวในวันนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid M Sport ครับผม ถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าการปรับโฉมซีรีส์สามจะมีอะไรใหม่ๆให้เราใช้บ้าง
พร้อมยัง
รอ control
สาม
สามสองหนึ่งไป
สอง
อืม
ลอยละ
ลอยเลยอ่ะ อ๋อชี่สองร้อยเก้าสิบสองแรงม้า
บวกด้วย Extra Boost
Extra Boost แล้วแรงบิด สี่ร้อย กว่านิวตันเมตรนะครับ จริงๆอ่ะแรงม้ารวมโดยทั่วไปอ่ะ สองร้อยห้าสิบสอง เออ แล้วม้าที่เครื่องเครื่องยนต์อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นี่ก็พวกรถยุโรปรหัสสองร้อยสมัยก่อนเลยนะ
ใช่ คือถ้าเกิดว่าเออ Extra Boost มันติดอ่ะ ก็คือ maximum power เลย สองร้อยเก้าสิบสองแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ่า
Extra Boost มันไม่ติดอ่ะ ก็จะ สองร้อยห้าสิบสอง เออ แล้วถ้าเกิดเหลือเครื่องอย่างเดียวอ่ะ ก็จะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มันจะมี
เนี่ย
สาม ระดับ
สามระดับ
เออ ซึ่งซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือแบบคอมมันเลือกให้ใช้นะครับผมก็ศูนย์ถึงร้อย
อ่า
บี เอ็ม เค ประมาณประมาณ ห้าจุดแปด วิ ถ้าไปดู เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ก็ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสี่ การส่งกำลังเรื่องการสวิตช์ระหว่างไฟฟ้ากับไอ้ไอ้โหมดไฮบริดเนี่ย ก็ถือว่าเนียนตามฉบับของ บี เอ็ม
ใช่
ค่อนข้างเนียนไม่มีปัญหาเลย
เนี่ย
เกียร์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนดี downshift ให้แต่ช้า เออแต่ว่าการขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือคือดี
ใช่
smooth มากๆสำหรับเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์
smooth
บี เอ็ม ถือว่าแบบไม่เคยติอยู่แล้ว
แต่พอเข้าโหมดพวกสปอร์ตปิด traction เข้าเกียร์ S อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันจูนมาให้กระตุกปลอมอะใน แซด สี่ อ่ะ ซึ่งเป็นเกียร์ชุดเดียวกันถูกปะ
อือฮึอือฮึ
มันไม่กระตุกแบบเนี้ย
อือฮึอือฮึ
แล้วซึ่งนั่นเครื่องแรงกว่านี้อีกอ่ะอันนี้มันพยายามแบบขายความสปอร์ตปลอมๆหลายอย่างเข้ามาอยู่เยอะพอสมควรเลยอ่ะ
อือฮึคิดว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะแบบว่า ชวนเชื่อมือใหม่ได้
อืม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 
แต่คนที่แข็งแล้วอ่ะ
อืม
จะรู้ไตเว้ยว่ามันทำเพื่ออรรถรส
อืม อืม
มันไม่ได้ทำเพื่อ performance
ใช่
เออพวงมาลัยผมมีปัญหามากเพราะว่าอัตราทดกับน้ำหนักมันแปรผันกันตลอดเวลาและทีเนี้ยก็คือเหมือนว่าอาการมันไม่คงเส้นคงวา
ไอ้ Servotronic ใช่ไหม
ใช่เออ
มันยังเรียก Servotronic อยู่ใช่ไหม
เรียกเรียกเหมือนเดิมทีเนี้ยก็คือเหมือนว่าทุกครั้งที่ผมจะเติมพวงมาลัยอ่ะน้ำหนักที่มือกับความเป็นจริงอ่ะมันเริ่มมันไม่ไม่เท่ากันอ่ะนึกนึกออกปะสมมติมึงเคยเลี้ยวได้เท่านี้มึงได้เท่านี้
ใช่ใช่ใช่ อ่า
แต่ในอีกในในอีกความเร็วนึงถ้าขับเร็วมากๆอ่ะมันเพิ่มน้ำหนักจนมันขืนมือกูเยอะเกินไปแล้วกูต้องสะบัดเติมเติมเติมเข้าไปในโค้งอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกเลยนึกออกเลยเรานึกว่าเราให้เท่านี้มันจะเลี้ยวเท่านี้แต่ปรากฏมันให้เกินหรือมันให้
ใช่ ให้น้อยไปใช่กู
มันให้น้อยไปแล้วเราก็ต้องมาเติมหรือแก้
ใช่ใช่จูนไม่ถูก
ใช่นึกออก
ขับเร็วๆแล้วจูนไม่ถูกแต่ขับประจำวันไม่มีปัญหาไม่เดือดร้อนแต่เมื่อถึงเอาเวลาที่จะเอาจริงแบบเข้าโหมด
อืมอืม
loop R แล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้คำนี้บ่อยนะ
ใช่พอกูจะเข้าโหมด loop R ของกูแล้วเนี่ยมันขัดใจกูมากเลยพวกนี้จริงๆก็ยังเอาไปปรับไปไปจูนได้อยู่นะแต่ไม่รับประกันเรื่อง บี เอส ไอ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือยังไงก็ต้องยังไงคุณโดน
<laughs> ต้องชี้แจงใช่ไหม
ใช่ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยดูแลตัวเองนะ
อ่า ดูแลตัวเองนะเออ
ถ้าทำแล้วก็เรื่องของคุณนะสิทธิ์ของคุณก็แล้วก็สิทธิ์ของศูนย์เหมือนกันที่จะไม่รับประกัน
อ่า ซื้ออ่า อ่าอ่าอ่า
เออเพราะว่ามีการดัดแปลงไงแต่จะให้แฟร์กูมองว่าใน
ใช่
limit จริงๆอ่ะช่วงล่างหรือ body หรือเงี้ยมัน handling ดีกว่าพวก C Class กับพวก เอ ห้า อันเนี้ยต้องยอมรับจริงๆ
อ่ะอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
ในการที่จะขับคันนี้ให้เป็น sport sedan อ่ะ
ง่ายมาก
มันเหมาะเออมันเหมาะที่สุดแล้วรู้สึกว่าเบนซ์แบบ
ง่ายมาก
body control ซี สามห้าศูนย์ อี มันแปลกๆอ่ะพวงมาลัย บี เอ็ม มีความคิดของตัวเองใช่ป่ะเบรกเบนซ์แม่งมีความคิดของตัวเอง แล้วเบรกเบนซ์คือแบบขับเร็วไม่ได้เลยอ่ะก็เลยคิดว่าถ้าจะขี่ให้มันเป็น sport sedan จริงๆคันนี้ดีสุด
ใช่เห็นด้วย
เอางั้นเอางั้นเลย
เอางั้นเลยฟันธงเลย
เอางั้นเลยแต่ว่าเอ่อเรื่องช่วงล่างอ่ะต้องบอกตามตรงว่าตึงมากๆเพราะว่า
แต่มันไม่แข็งนะ
มันไม่แข็งแต่มันจะตึงมากๆมันจะตึงมากๆอันนี้ก็ยังเป็นเครื่องอ่าช่วงล่างปรับไฟฟ้าอยู่ไอตัว
ใช่
damping ธรรมดาของซีรีส์สามอ่ะที่เมื่อก่อนอ่ะมันอยู่ใน สามสองศูนย์ ดี อ่ะ
ใช่
คือแข็งเกวียนโป๊กเลยเว้ย
อ่าอ่าไอตัวดีเซลใช่ไหมมันชื่อว่า
ใช่แต่ว่า
Sport Suspension ปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่อันนี้ Adaptive M ใช่ปะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ สามสองศูนย์ ดี อ่ะก็ใส่ช่วงล่างปรับไฟฟ้าให้แล้ว
เอ้าเหรอ
ใช่แก้ปัญหาแล้วและ สามสองศูนย์ ดี ตอนนี้มี Adaptive Cruise Control เหมือนคันนี้แล้ว สามสองศูนย์ ดี น่าใช้แล้ว
น่าใช้นะ
ถามว่า เอ้ย ในทุกอย่างตอนนี้เออ แม่ง มัน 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 มันดีหมดนะ แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นรถนั่งที่ดี เพราะว่า หนึ่ง ส่วนตัวคิดว่า โอเค ช่วงล่างตึงด้วยอาการ character ของตัวรถอยู่แล้ว สองตัวเบาะไม่นุ่ม
โอ้ใช้ใช้คำว่า ergonomic ของเบาะได้ปะ
สรีระอ่ะเอออ่ะโอเค
เออสรีระของเบาะรู้สึกว่ามันไม่ support สักเท่าไหร่
มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วเว้ย บี เอ็ม อ่ะ กูมองว่าอายุระหว่างกูกับคันเนี้ย กูเกินสามห้าเมื่อไหร่ กูว่ากูมาขับไม่ได้แล้ว กูจะรักสบาย กูกูจะเริ่มไม่ทนแล้ว
ของมึงสามห้าฮะ
เออ
กูสามสิบพอ
ออกมึงสามสิบพอไหมอ่ะ แล้วแต่เออ
<laughs> ไม่ถ้าเกิดจะแข็งขนาดนี้ก็ให้มันสปอร์ตไปเลย
แล้วก็เอ่อ range ไฟฟ้าเนี่ยเอ่อถ้าเราเข้าโหมด electric อย่างเงี้ย
Electric
เออ แล้วสวนคันเร่งเกินไอ้เลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะทะลุเป็นโหมดไฮบริดให้ ก็คือเหมือนว่าถ้าเราต้องการพลังมากขึ้นอ่ะ
แบตมัน
มันจะเอาเครื่องมาช่วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงติดอยู่ในโหมด electric ซึ่งแรงบิดแม่งหมดไปแล้วอ่ะ
ใช่ขึ้นเขาหรือจะเร่งแซงอะไรเงี้ยก็ก็ดึงออกมา
มันใช่ใช่เออ มันต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคอยมาปรับ เออ อันนี้ อันนี้ถือว่า ถือว่าโอเค ไอ้เรื่อง อ่า ไปได้เทม plug-in hybrid อ่ะ นอกจากความแรงแล้วอ่ะ ต้องพูดตามตรงว่า ถ้าถามใจนะ อยากจะบอกว่าพอมันได้แค่แบบ ห้าสิบเก้า เอ็น อี ดี ซี หรือว่า สี่สิบ โลในชีวิตจริงอย่างเงี้ย คือรู้สึกมันตกรุ่นแล้วอ่ะ เอ่อ Volvo แปดเจ็ด Lexus แปดเจ็ด เบนซ์ร้อยอย่างเงี้ย
อืมจริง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 นะ
มันก็น่าคิดป่าวะ ว่ามึงกำลังซื้อซื้อระบบ last gen อยู่อ่ะ
ใช่ ไม่แต่ ก็ก็ใช่แต่ก็คนซื้อ บี เอ็ม คงไม่ได้คิดมากเรื่องระยะไฟฟ้าปะ
กูมองว่าถ้า range มึงอ่ะ อยู่ในเกณฑ์ของแบบ แปดสิบถึงร้อยโลอ่ะ ใน daily use ขับไปออฟฟิศอ่ะ
อืม โอ้โหโคตรเหลือเลย
มันเป็นอี วี ไปเลยนะเว้ย
ใช่ใช่
อันเนี้ยมันยังมีความเป็นไฮบริดอยู่อ่ะ
อ่า
แต่ในเบนซ์อ่ะกูรู้สึกว่ากูอยู่ในเมืองกูได้ อี วี กูอยู่นอกเมืองกูได้รถไฮบริดอ่ะ
จริง
กูเลยรู้สึกว่าแบบมันมันในเรื่องของไฟฟ้าถ้าจะเอาในรถอะทางเลือกที่อื่นอาจจะจบกว่าไง เอางี้แล้วกันรถเราตัดตอนรู้สึกว่า range ไฟฟ้ายังใช้ไม่อิ่มที่จะ
ถ้า ถ้าคุณมีประเด็นในในเรื่องการเลือกรถ plug-in hybrid จากตรงนี้เออ
ใช่ถ้าโจทย์คุณเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เมื่อพูดถึงเรื่องชาร์จไฟนะครับผม ถ้าใครอยากมีตัวช่วยชาร์จไฟรถของคุณเนี่ย ก็แนะนำสปอนเซอร์ของเราวันนี้เลยนะครับผม
ค่าไฟมีแต่ขึ้น ติดโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น เลี้ยวมาหาเอสได้เลยครับ ใส่ใจรายละเอียด ชำนาญไม่ทิ้งงาน เอสเข้าใจครับ งานต่อเติมจะมีปัญหาไหม ไหนจะเรื่องโดนเท ติดตั้งไปแล้วได้มาตรฐานหรือเปล่า และหลังการขายใครจะดูแลต่อ ปัญหานี้เอสเข้าใจดีครับ และพร้อมให้บริการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย อาคารสำนักงาน และโรงงาน เรามีวิศวกรพร้อมเข้าไปตรวจสอบหน้างาน ติดตั้งเร็ว ใช้อุปกรณ์มาตรฐานสูง และที่สำคัญไม่เคยทิ้งงาน ลงทุนในโซลาร์เซลล์ช่วยจ่ายค่าไฟบ้านปีละเป็นหมื่น โรงงานลดค่าไฟปีละเป็นแสน ติดระบบโซล่ากับเอสได้เลยครับ คุยง่าย โปร่งใส จริงใจ ไม่ทิ้งงาน เพียงแจ้งมาว่ามาจาก Carnest ลูกค้าบ้านรับไปเลย warranty ติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งปี ลูกค้าธุรกิจติดต่อรับข้อเสนอพิเศษกว่าใครๆ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด โทร ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า หรือ แอดไลน์ แอท เอ ซี อี เอส เอส ACE System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองไอ้สามสามศูนย์
เฮ้ย
อี แอล ซี ไอ นะครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่สามเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่า Compact Sport Sedan
อื้อหือ
ของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็นแบบตัวขายดีแล้วเป็นตัวแบบเหมือนไอคอนของ บีเอ็ม
อือหือ Compact Sport Sedan นะฮะ
ดับเบิลยู นิดนึงว่าแบบ ใครๆก็ใช้อ่ะนึกออกว่าแบบคนที่มาแบบแนวรถหรูสไตล์สปอร์ตอย่างเงี้ยก็ยังไงแบบจบที่ซีรีส์สามกันอยู่แล้วนะครับผมมาครั้งนี้ก็ปีนี้ก็เป็นโชว์ของ
อืม ส่วนใหญ่
แอล ซี ไอ แล้วกันเออเรียกว่าถ้าถ้าสายเบนซ์ก็จะเรียก Facelift
ขายคนปกติแล้วกัน
Minor Change Facelift แอล ซี ไอแล้วแต่ใครจะเรียกก็เหมือนกัน
Facelift แอล ซี แอล ซี ไอ ย่อมาจากอะไรครับมิสเตอร์บูบา เด
Life Cycle Impulse นะครับผมเขาก็เลยจะบอกว่า
โอ้โห Life Cycle Impulse นะฮะ
อื มเออเรียกว่าเป็นการกระตุ้นโมเดลนะครับผมว่าคิดยังไงกับรู้สึกยังไงกับข้างหน้าของซีรีส์สาม แอล ซีไอ
ก็
บ้าง
ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวก่อน แอล ซี ไอ มาอีก สวยอยู่แล้ว พอมาเป็น แอล ซี ไอ เขาก็เหมือนกับมีการตกแต่งในตัวที่มันเป็นไฮไลท์อย่างพวกตรงเนี้ยให้มันชัดขึ้น
อือฮึ
ตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น
อือฮึ
ส่วนตัวมองว่าแบบเดิมเนี่ยกลมกล่อมแล้ว ตอนเนี้ยรู้สึกว่าใหญ่ไปนิดเดียว นิดเดียว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าโดยรวมก็ยัง
อืม ดูดี
Nice.
กูว่ากูชอบหน้าของโฉม แอล ซี ไอ มากกว่าโฉม Pre แอล ซี ไอ นะ เพราะว่า character ความโดดเด่นมันเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ได้ถึงจุดที่ว่ามันทำให้มันเลอะเทอะเหมือน
อ่ะเห็นนะ เสีย character ใช่ไหม
ไอตัวจมูกไอใหญ่เหมือนพวกอ่า
อ่า
ไอ เอ็กซ์ หรือว่าแบบซีรีส์สี่อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเนี้ยกำลังแบบออกแนวแบบกลมกล่อม
อืม อืม
แล้วแบบว่าไอตัวไฟอ่ะชอบอ่าการที่เขาทำ daylight ใหม่มากเลยไอสองขีดอ่ะ
อ่า
มันสวยกว่าการเดินตรงๆตามขอบอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้รู้สึกว่าเวลามีเขี้ยวหน้าแล้วมันรู้สึกแบบมันดุดีอ่ะมันเหมือนแบบมีกรงเล็บอะไรอย่างเงี้ยกันชนหน้าก็อย่างความเห็นเหมือนกันเลย
อืม อืม
มันสวยขึ้นในทางที่แบบสร้างสรรค์แล้วกัน แต่ว่าถ้าใครจริตไปไกลแล้วชอบแนวๆแบบ
อือฮึ
เอ็กซ์ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ซีรีส์สี่อะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่ผมยังตามไม่ทันนะครับผม
แล้วแต่คุณแล้วกัน <laughs> อือหือ
แล้วก็ไอตัว Active Kidney Grille ก็ยังอยู่ เมื่อก่อนภาคภูมิใจมาก ว่าแบบว่าทำให้ค่า ซี ดี เขาแบบน้อยสุดใน segment
โอ้โห
ฝากระโปรงก็สวยชอบเอ่อคริสเคียวสัน
ไอ้ที่มัน
ดุแต่มันดูแบบมันดูแมนดีอะ
ดูเป็นรถสปอร์ตแล้วกัน
เออ มันดูแมนดีอะเออก็ถือว่ามันยังดูมีอะไรให้มองมากกว่าของเบนซ์
ดูเป็นรถ อืม
C-Class อะความชวนมองอะคันนี้ชวนมองกว่าแต่คัน C-Class มันจะออกแนวแบบ
มัน เดี๋ยวนี้มันแค่ ปุ๊บขึ้นมา เรียบเรียบ
เออเรียบๆแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็ไปเลือก
เรียบเรียบใช่ใช่ใช่
character ที่คุณชอบกันเอาอืมก็ด้านข้างก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำมากนะถ้าว่ากันตามตรงแล้วอะเออมันไม่
ไปเลือก character ไม่มีอะไรให้ทำมาก แต่ผมว่าอันนี้คือส่วนที่สวยที่สุดของรถคันนี้
เออ สวย มันสวยแล้วเว้ยถ้าเกิดว่าดูเรื่องล้อเนี่ยก็เป็นถ้าเป็นตัวดีเซลก็ล้อขอบสิบแปดถ้าตัวอ่าสามสองศูนย์ อี ก็ล้อขอบสิบเก้าสิบแปด
อือฮึ
สิบเก้า เห็นเขาเขาเขียนว่าลายเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ก็สิบเก้าเหมือนกันแต่ว่าก็จะอีกอีกลายหนึ่ง
อีกลายหนึ่งใช่ไหม
ซึ่งคิดว่ามันออกมาอารมณ์เดียวกันหมด
ล้อ บี เอ็ม สมัยใหม่อ่ะ มันจะทรงนี้หมดเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบก้านๆแข็งๆออกมา แล้วก็แบบบางๆอ่ะ
อืม
รถสมัยนี้ชอบทำกันมากเลยว่าแบบไอ้เทาตัดดำอะ
อืม
หรือ หรือมันเพราะว่าคนสมัยนี้ชอบแบบนี้กันวะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าล้อไม่ปัดสีเลยไม่ปัดเงินเลยมันจะจืดไอ้โลโก้ห้าสิบปีอ่ะไม่ค่อยอยู่ในนี้แล้วไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เออคือคง
มันห้าสิบ ปีไทยแลนด์หรือห้าสิบปี
ไม่แต่กูก็ไม่อยากไปขัดใจงานวันเกิดเขาไงนึกออกปะ
อ่ะฮะ
มันเหมือนมึงไปงานวันเกิดเขาแล้วมึงไปด่าเขาอย่างเงี้ยอ่าเบรกเป็นเบรกอ่า M caliper นะครับผมเบรกไม่ต้องเปลี่ยนเลยแบบเนี้ยสำหรับคนที่แบบเอ่อชอบแบบว่าให้เบรกมันเต็มซุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะเบรกสวยเบรกสวยเลยสวยกว่าพวกอ่าเบนซ์หรือว่า
อืม อืม
เอ่อ Audi หรือว่า Lexus Volvo อะไรเยอะแบบ
เฮ้ย นี่เบรก Brembo ด้วยเนี่ย
ใช่ตรงตรงส่วนล้อนี่คือแบบเออโอเคเต็มแล้วไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆยาง
อืม
Pirelli
P Zero
เอ่อ
Run Flat
Run Flat ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดขี้เกียจยุ่งกับ run flat ก็ไปเปลี่ยนเป็นเออเป็น radial ก็ได้เขาไม่ไม่ว่ากัน
แต่เปลี่ยนเรเดียนมันไม่มียางล้ออะไรไง
อ่า
เวลายางแตกแต่งหวัดขึ้นรถสไลด์เลยฮะ
ชุบปะยางไงฟื้นไปก่อน
ชุดปะยางมันถ้ามันยางระเบิดมันปะไม่ได้สิลูกพี่
stim ไปก่อน อ่ะอ่ะอันนี้มีข้อแย้งเพื่อนเอา บี เอ็ม ไปต่างจังหวัด
อืม
ร้อยยี่สิบ ยาง run flat มึงคิดว่าร้านลุงลุงป้าป้าที่แบบแถวข้างนอกจะมี Continental ไซส์ยี่สิบ run flat SportContact ขายมึงปะ
โอกาสมีได้ยากมาก
สุดท้ายทำยังไงรู้ปะ
รถสไลด์
สไลด์เข้ากรุงเทพมาหายางที่ตรงสเปคอยู่ดี
ใช่ ขอโทษนะฮะ E-Class กูเนี่ยก็เคยยางแตกเขาใหญ่
เออ
ก็สไลด์กลับเหมือนกันครับ
เออ นั่นแหละยางไซส์มันเริ่มพิเรนแล้วไงมันไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่ไซส์ตลาดแล้วกันมันได้พิเรน
ใช่ใช่ ไม่ใช่แบบยางตลาดด้วยนะ
อืม
ล้อหน้าล้อหลังแม่งไซส์ไม่เท่ากันด้วย
ไม่เท่ากัน เป็นความลำบากใจของคนขับยุโรปใส่ยาง run flat นะครับผม
อืมไม่แต่ถ้าเกิดเขา
แต่กูอ่ะของกูเปลี่ยน radial หมดแล้ว นั่นแหละครับก็สำหรับเรื่องประสบการณ์การใช้ยางนะครับผม
ใช่ใช่
จริงๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็น traditional บี เอ็ม อยู่คือไอตัว Hofmeister Kink ที่ซีรีส์สี่ตัดทิ้งไปแล้วนะครับผม สวยเอกลักษณ์เว้ย แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานไหมอืมไม่รู้ว่าเจนน่าจะ
เพราะว่าเพราะว่าเอ็ม สาม ใหม่กิวหน้าก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จี แล้วเป็นเป็นแบบ
เออ
big grille แล้วเป็นแบบไอ้กิวใหญ่ก็
ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปในทุกรีวิว อันเนี้ยมาจากแพลตฟอร์มเก่า ถ้ารถสมัยเนี้ยนะ ถ้าเบนซ์
อ่า
Lexus อะไรอย่างเงี้ยย้ายไปอยู่เอวข้างหมดแล้วเออ
อืม ฝั่งหนึ่งน้ำมันฝั่งหนึ่งไฟฟ้า
ใช่เอวข้างอยู่แล้วเออเพราะเพราะว่าผมเป็นคนชอบถอยจอดเข้า
อืม
ผมเห็นน้องพี่ใช้แบบ บี เอ็ม อย่างเงี้ย พยายามจะเอาหน้าทิ่มเข้าไปในที่จอด EmQuartier แล้วมันไม่มีที่ให้กลับตัวเออในห้างมันลำบากอ่ะ
ลำบากเออมันลำบากมากลำบากมาก
เออแต่แล้วแบต สิบสอง กิโลวัตต์เท่าเดิม ถ้าชาร์จ emergency charger ก็ ห้าถึงหก ชั่วโมง ถ้าชาร์จ
ก็ชาร์จข้ามคืนก็เต็มก็ไม่ต้องจำเป็นต้องติด
ก็เออใช่ใช่ไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องติดบล็อกก็ได้แต่ว่าถ้าจะเอา
wall box อืม
เอ ซี อย่างเงี้ยก็ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมไอ้รถแบบเนี้ย
อืม
ไอ้ไฟฟ้าตรงนั้นน่ะแม่งเอามาเพิ่มแรงม้า
By the way อันเนี้ยไอ้ห้าสิบเก้าที่เขาเคลมเป็น เอ็น อี ดี ซี นะ มัน
ใช้จริงมามันสี่สิบ
ใช้จริง สี่สิบ ลองแล้วลองแล้วลองนับแล้ว
ลองแล้วฮะ
ในเมืองนอกเมืองลงมา สามสิบห้าถึงสี่สิบ คาดหวังกันได้ประมาณนี้
อืม
ถ้าในโบรชัวร์มันเขียน เอ็น อี ดี ซี อ่ะ มันคือแบบเขาโจ๊กกันว่าเป็นแบบ not even damn close อ่ะ คือไม่เขาแบบก็คือแปลเป็นไทยตรงๆก็คือไม่ใกล้เคียง
อืม
เออ เพราะว่าถ้าเกิดจะทำให้ติดจริงๆอ่ะ มีคนเคยลองแล้ว
ติดแอร์ปะ
ขับ eco ปิดแอร์ทำทุกอย่างเพื่ออวยให้รถมันถึงอ่ะ แบบ
ขับลงเขาได้ปะ
ใช่แบบคือต้องทำทุกอย่างให้มันประหยัดที่สุดอะแล้วมันไม่ใช่มันไม่สะท้อนภาพชีวิตจริง การใช้จริง ซึ่งผมมองว่าผมเป็นคนในเมืองแล้วก็แบบว่าเออออกบางนาตราดบ้างอะไรเงี้ยก็มีวิ่งทางยาววิ่งทางติดรถติดอย่างเงี้ย
อืม
สี่สิบน่าจะได้
อย่าไปเชื่อเขานะครับ
ของ บี เอ็ม เนี่ยเขาบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองคันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดหก โลลิตร
ใช้จริงเท่าไหร่
สิบ กลางๆ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เคลม สิบสาม คันนี้วิ่งจริงผมคิดว่า สิบ กลางๆน่าจะได้ถ้าเกิดว่าไฟหมด
เป็นไปได้เป็นไปได้
สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้
ผมให้ไม่เกินสิบสี่
แต่คือถ้าเกิดว่าเป็นดีเซลอ่ะ บี เอ็ม จะเคลม ยี่สิบ กว่าโลลิตรเลย
อืม
ก็ตามนั้น
เช็คประตูไหมว่าประตูเปิดกว้างไหม
เออดูประตูหน่อยไหม
ก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับรถ
อืม
อ่า compact
ไม่แย่ไม่ยาก
อุ้ยเสียงประตูแม่ง
ใช่
โคตรบักเลยอะ โอ้โห
บี เอ็ม ประกอบดีนะ
แต่
แต่เรื่องอาอาจจะเรื่องเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอาจจะมีเรื่องความหรู แล้วก็ เรื่อง reliability หลัง
yeah yeah
บี เอส ไอ เนี่ย
yeah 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 yeah
กูโดนมาเยอะแล้วนะครับ ไอ้หลัง บีเอ็ม หลัง บี เอส ไอ เนี่ย เอ่อหลัง warranty แล้วกันนะอ๋อแนะนำนิดนึง
yes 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 yes
ต้องต้องดูดีๆนะเวลาคุณไปซื้อต่อเขาว่า บี เอส ไอ กับ warranty มันแยกกันนะบี
แยกกัน
เอส ไอ คือ Service Inclusive
ใช่
นั่นหมายความว่าบำรุงรักษาฟรี เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องเคลมชิ้นส่วนอ่ะต้องใช้
อืม
warranty
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเวลาไปติดต่อซื้อเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่อยากสับสนอ่ะบอกเขาว่าเออขอ บี เอส ไอ กับ warranty ให้มันเท่ากันสมมติว่า
อืม
extend หนึ่งปีก็เอาไปทั้งคู่เลยเอออย่าอย่างอกอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมานั่งนับวันหลายแบบ
ใช่ อืมแล้วก็ไอ้มีมไอ้มีมที่ผมทำเนี่ย ผมหมายถึงเวลา บี เอส ไอ หมดเนี่ย บี เอ็ม จะเริ่มพัง
เออ
นะ ไม่ใช่เคลมนะ ฮะ มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์นึงอยู่
เออ
เออ คนส่วนใหญ่มันจะได้แบบเข้าใจตรงกันว่าแบบมันมันเป็นเรื่องตลก มึงไม่ต้องซีเรียสมาก
ข้างหลังเนี่ยคืออาจจะเป็นต้องต้องจั่วก่อนเลยว่าเป็นโซนที่รู้สึกว่าชอบรุ่นที่แล้วมากกว่า ให้ทายเพราะอะไร
เพราะอะไรครับมิสเตอร์บูบดิ
ชิ้น diffuser ข้างล่าง
มันใหญ่ไปใช่ไหมครับ
มันใหญ่ไป
บอกแล้วว่าไอ้
เออ
ไอ้รุ่นเนี้ยไอ้อะไรที่มันเป็นแบบชุดตกแต่งอะมันขยายใหญ่ขึ้นนะ
อืมไอไอชิ้นที่มันกินกันชนแทงขึ้นมาอย่างเงี้ย
Yes
มันแทงใจกูด้วยอ่ะ
ทำไมวะ
มันมันเห็นแล้วมันหงุดหงิดอ่ะ มันขัดตา มันมันเป็นหนุนส่วนเกินอ่ะ
โอเค
นึกออกปะรู้สึกว่าไม่ไม่อยากได้เขี้ยวที่ทิ่มขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าอารมณ์โดยรวมยังสวยอยู่ไหมยังสวยอยู่แค่ขัดใจนิดหน่อย แล้วก็ไอ้พวกการเดินไอ้สีดำตรงเนี้ยก็คือเป็น
อืม อือฮึ
บี เอ็ม Shadow Line เป็นการกรีดสีดำตัดดำมีเฉพาะในในตัวเอ่อสามสามศูนย์
อืม
อี ขึ้นไปนะ ชอบ Shadow Line บี เอ็ม มันทำให้รถดูสปอร์ตขึ้น
อืม
ดูมีมิติขึ้น
อืม
แล้วก็สาวๆชอบนะครับแบบนี้สำหรับใครที่สำคัญใช่ครับทักทุกคนบอกเอ้ยสีดำอะไรอย่างงี้สวย
จริงเหรอ จริงเหรอ
บางคนซื้อรถคนอื่นสำคัญกับเขาไง แบบรถครอบครัวอย่างเงี้ยลูกมึงสำคัญกับมึงแล้วไง
ซื้อรถซีรีส์สามเป็นรถครอบครัวนะฮะ
ไม่ไม่ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างใช่ไหม
อันนี้อาจจะแบบวัยสร้างตัว
ไว้ทั้งตัวโอ้โห
เออมึงเคยเห็นมีมเปล่าราคานี้นักศึกษาผ่อนได้ ก็ถ้าจะถามพวกระบบก็อ่าอ่ามีมีสปอยเลอร์ข้างบนมาให้นิดนึงนะ ducktail
เห็นแล้วเหนื่อยใจแหละไอ้ ducktail อันเนี้ย อยู่ซ้ายเปล่า
อ้าวข้างหลังก็ถูกแบตเตอรี่ไฮบริดกินไปหนึ่งร้อยลิตร ถ้าเกิดว่าเอ่อพื้นมันจะอยู่สูง
อย่างน้อยพื้นมันก็เรียบนะ
ใช่ บี เอ็ม ก็จะให้ solution เดิมคุณมาก็คือการปรับระดับพื้นนะครับ
อืม
สามารถพับให้มันเทลงมาได้เนาะ
อืม
แล้วก็ที่ชาร์จเนี่ยเขาก็จะให้ให้มาให้เป็น emergency charger ซึ่ง
อืมอืม
ผมผมมองว่าผมมองว่าถ้าในรถระดับ plug-in เงี้ยไม่ไม่ต้องซื้อตู้ติดเปลืองกว่าค่ากว่าค่าตู้จะคืนทุนเหนื่อย
ใช่เปลือง
แล้วก็พับเบาะได้นะพับเบาะได้
พับเบาะได้อะ
พับเบาะได้เป็นสวิตช์
อืม
ถือว่าดีเพราะว่าซีรีส์ห้าพับไม่ได้กูเคืองมากเลย กูชอบซีรีส์ห้านะ แต่ว่ากูเล่นโต้คลื่นไง
แต่พับไม่ได้
เวลาคนเล่นโต้คลื่นหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันยาวๆที่คุณนึกภาพว่าจะได้ใช้อ่ะ
อืม
ไอ้ท้ายจะสูงจะกว้างไม่ไม่เกี่ยวเว้ย
อืม
ถ้าท้ายไม่ยาวไม่เข้าไม่ได้ คันไหนไม่มีพับเบาะกูซื้อไม่ได้
อ่า
เพราะกูใช้ไม่ได้
ไอตัว surfboard มึงประมาณกี่เมตร
ร้อยสี่สิบสี่เซนก็เท่าไหร่หนึ่งจุดสี่สี่
หนึ่งจุดสี่สี่ก็อีกหกเซนก็หนึ่งจุดห้า
เออ เออถ้าตัวใหญ่กูก็อาจจะ หนึ่งจุดหกอะเอาตามนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวดีเซลก็จะที่เยอะกว่านี้ เพราะว่าไอ้ที่เห็นข้อตรงนี้ไหมแบตแบตทางนั้น diffuser ปลอมนะ
อืม อ่าหายไปเลย ไป
by the way
โอ้พลาสติกด้วย
จริง บอกไปหลายวิดีโอแล้วนะ
อืม
diffuser จริงอะกูเคยใช้
อืม
น้ำท่วมแม่งน้ำแม่งดันออก
อืม
ถึงมันจะเก๋แต่กูเข้าใจว่าถ้าทำแท้นั้นลูกค้าเดือดร้อนเยอะแน่นอน
เอ้ย Fucking hell, bro. อ่า
โอเคครับ เข้ามาดูข้างในของ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี แอล ซี ไอ นะครับผมก็หน้าจอใหม่นะครับผม พร้อม ยู ไอ ใหม่จากทางอ่า iDrive แปด นะครับผมก็ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Curve Display อ่าแบบนี้ยาวๆ แบบนี้เลยนะครับ
เราอยู่ในอนาคตแล้ววะ
เราอยู่ในอนาคตแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าถามความส่วนตัวของกูก็คือมิติมันอาจจะหายไป แล้วก็อาจจะแบบชอบรู้สึกว่า ยู ไอ เก่าเท่กว่านี้ อันนี้อาจจะแบบออกแนว future ล้ำยุคอะไม่รู้สิ ก็เลยแล้วแล้วแต่คนชอบนะ แต่แต่ส่วนตัวถ้าจะเอาเรื่องสีสันอะไรเงี้ยเออเรื่องหน้าปัดอะไรเงี้ยจะจะชอบของรุ่น Pre แอล ซี ไอ มากกว่า แต่ว่าถ้ามันมาอย่างนี้ก็โอเค ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ยคุณก็สามารถปรับได้นะครับผม ถ้าเกิดอยากเป็นสีก็ปรับโหมดสปอร์ตได้ก็เปลี่ยนสีมันก็จะบอกเป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็จะได้รอบเครื่องกลับมา แต่ว่าถ้าเป็นโหมดไฮบริด
Yeah.
ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของกำลังที่รถจ่าย เพราะว่าก็อ่ามันอาจจะมีการช่วยช่วยกันส่งระหว่างมอเตอร์กับไอ้นี่เครื่องยนต์ก็เลยต้องบอกเป็นเปอร์เซ็นต์การที่จอมัน
อืม
curve เข้ามาอย่างเงี้ยหางตาไม่โดนกวาดมันมันไม่โดนฉีกอะเวลาเรามองอะ ยู ไอ การใช้งานในตัว iDrive แปดไอ้ไอ้ทั่วไปอย่างเงี้ยคือคือคือไม่ได้เครียดมากนะ เพราะว่าคันนี้ทำไงรู้ป่ะกูเข้ามาถึงนะกูจับ CarPlay ปุ๊บใช่ป่ะแล้วกูก็กูกูก็ขับเลยเออกูกูก็ขับเลยกูกูไม่ใช้ข้างไอ้กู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 ไม่ใช้ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ยุ่งเยอะ
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือในเบนซ์อาจจะพอได้เพราะว่าไอตัว
เข้าใจ
map อะคือเหมือนว่ามันผูก พี โอไอกับ
ผูกกับ Google Maps แล้ว
Google Map แต่อันนี้มันเหมือนมันไม่ใช่อะมันมัน search result มันไม่ได้เหมือนกันอะคือคือจอเบนซ์มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
อืม อืม
มันพิมพ์เป็นเหมือนคีย์บอร์ดได้อะแต่พอเนี้ยมัน reach ของเราอะในการที่เราจะยื่นมือเข้ามา มันมันกดระหว่างใช้ขับรถแบบมันแทบไม่ได้เลยอะ
เข้าใจ ส่วนตัวนะ
อือฮึ
จอไม่ว่าจะเป็นไอไอจอควรอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ไม่ควรอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเวลาขับรถอ่ะมันต้องก้มอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วพอคุณก้มอย่างนี้ปุ๊บถนนตรงข้างหน้ามันหายไปแต่ถ้าจออยู่เนี้ยคุณยังเห็นรถข้างหน้าเบรกกระทันหันอยู่ในหางสายตา
ใช่ อืมใช่ แต่ยังไงก็ไม่ควรใช้ไว้จออะมันไม่ได้อยู่ดี
ถ้า ใช่ คือคือถ้าเกิดคุณแบนไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เล่น iPad อะไรอย่างนี้บนรถอ่ะคุณก็ไม่ควรใช้จอพวกนี้บนรถ
อืม พอ ยู ไอ ใหม่มันมาเป็นแบบเนี้ย
อือฮึ
มันมาเป็นไอคอนเยอะๆแบบเนี้ย
อือฮึโอ้โหแม่ง
นี่คือแท็บเล็ตเลยเว้ย นี่คือมันเป็น U
ไม่ใช่แค่แท็บเล็ตนี่คอมเลย
มันแบบมันแบบมันเหมือน
เอาเมาส์คีย์บอร์ดให้กูได้ไหมเนี่ย
ซัมซุงแท็บเล็ตอะ
ซัมซุงแท็บเล็ตแล้ว
มันต้องเคลียร์หน้านี้นิดนึงอะนะส่วนตัวนะ
อืม
เพราะว่าผมหาสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ยากมากเลย แล้วแบบรู้สึกว่าในนี้แบบขยะมันเยอะอะ
ใช่เยอะเลยแหละ
แล้วก็แอร์ปรับปรับข้างนอกไม่ได้นะ แอร์ต้องต้องปรับในจอก็คือเป็นคลิกแบบเนี้ย
อืม
คือแบบอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ไม่มันมันอย่างนี้นะ ไม่ได้กดค้างนะโอ้มึงก็รอไป
ไม่ได้ อืม
เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดใครเคยทำพวก ยู ไอ design อะไรอย่างเงี้ยมา เห็นจอยาวขนาดเนี้ยแบบกุมหัวเลย เพราะว่าดูดู real estate ที่มันเสียไปดิ
อืม ใช่
แทนที่สายตามนุษย์จะมีสามารถมี glance value ได้คือสายตามนุษย์จะมองเป็นตัว Z อย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม
อืม
คุณต้องอย่างเงี้ย มาอย่างงี้ มาอย่างงี้ แล้วก็มาอย่างเงี้ยมันยาวเกินใช่มันกวาดเยอะ
อืม มันกวาดเยอะ ใช่มันยาว
มันกวาดเยอะ
เออ
คืออย่างเงี้ยดี เพราะว่าคุณแบ่งโซนละ
อืม
อ่ะ นี่คุณก็ดูแค่นี้นี่คุณก็ดูแค่นี้
อืมอืม อืม
มึงเอานาฬิกาแบบนี้มาทำไมวะ แบบแบบ
It is twenty past two
แบบ แทนที่มึงจะดูตรงนี้ปุ๊บ แล้วมึงรู้เลยว่านี่กี่โมงแล้วอะมึงต้องมานั่งอ่านอะ
อืม ส่วนตัวรู้สึกว่ามันถึงจุดที่แบบเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าแบบว่ามึงจะนั่งเล่นคอมในรถแล้วอะแล้วกูกูกูซื้อรถมาเพื่อ control รถอะกูไม่ได้ซื้อรถมานั่งเล่นจออะ
มันมันมันมองทั้งสองมุมนะว่าแบบผู้ผลิตรถยนต์เขาก็ทำตามกลุ่มลูกค้าแล้วแล้วกลุ่มลูกค้าเขา
อืม
บางทีเขาก็ไม่ได้รู้ดีที่สุดหรอกว่าแบบอะไรมันสำคัญอะไรมันไม่สำคัญอ่ะ
อืม
บางทีคุณต้องแบบตีลูกค้าคุณบ้างว่าแบบแบบเอ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะเออ
ไม่ถูกเออทำไม่ได้ไม่ควรทำ
ใช่ใช่ใช่
บางฟีเจอร์ขับอยู่ควรล็อกด้วยซ้ำส่วนตัวที่จำเป็นจริงๆส่วนตัว
อืม แอร์
ก็คือแอร์อ่ะไม่ไม่อยากให้อยู่ในจอ
ถูก
ปิดอาจจะปิดเสียงยังอยู่ก็ยังมี quick quick control อยู่ตรงนี้
อืม เฮ้ย เดี๋ยว
แล้วเออ
ดดีนะยังไม่มีแบรนด์ไหนมึงเอาปุ่มไอ้ไฟหัดฉุกเฉินตรงนี้ไปใส่ในจอ
เรายังโชคดีอยู่คือเราก็ยังมีปุ่มลัดไอ้พวก
อืม
iDrive อยู่ตรงกลางอ่ะอ่ะพวก
อืมแต่แต่
อ่า Drive Select หรือว่าพวก Drive Select หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่พอ แต่พอเขาทำไอ้ touch screen แบบนี้มาแล้วอะไอ้ iDrive เนี่ยมันใช้ยากขึ้น เพราะเขา optimize ให้กับการใช้มือแล้วอะไม่ได้แบบเป็น
อืม
ยู ไอ iDrive สมัยก่อนที่แบบ
ใช่ใช่ ใช่ยากขึ้นยากขึ้น
คุณก็ใช้ iDrive สิ คือตอนเนี้ย iDrive ใช้ยากกว่า touch screen แล้ว เพราะว่าจอมันเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
จอมันทำมาสำหรับ touch screen อะ
ก็คือถ้าเกิดว่าอาจจะ Quick Access อะไรก็ใส่ใส่ assign ไว้ตรงนี้
เฮ้ย มีปุ่ม screen off เลย
ใช่ โป่ง
โอ้
เพราะขับกลางคืนมันก็ค่อนข้างล้าสายตาใช่ไอ้รถรถจอเยอะๆแบบเนี้ยแล้วก็หัวเกียร์ก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นเกียร์แบบหัวเกียร์แบบไฟฟ้าแล้วแล้วกันเนาะไม่ใช่แบบหัวเกียร์ที่แบบเป็นคันโยกแบบ traditional แล้วก็คือตอนที่พวกที่เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย
แสบตาใช่แสบตาอืม อืม
กำลังจะบอกว่าพวกที่
บอกว่าอะไรเงี้ยมันวันนี้
คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนที่เบนซ์เปลี่ยนเป็นเกียร์เกียร์มือเนี่ยแฟนบีเอ็ม
อือฮึตรงเนี้ยนะ
upset มากเลยโอ้ยขับไม่ได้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 
อืมอืมอืม
ทีเนี้ยก็อยากจะวัดใจเหมือนกันว่าพอ บี เอ็ม แม่งเปลี่ยนเป็นเบนซ์แบบนี้แล้วเนี่ยมึงยังจะขับกันได้ไหมหรือมึงแค่อ้างว่าไม่อยากได้เบนซ์ คันโยกแม่งอ่ะก็คือเหมือนเบนซ์เลยเว้ยก็คือแบบ hard press เข้า R ใช่ป่ะ one press ก็เข้า N ได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากข้ามจาก
อืม
R ไป D เลยอย่างเงี้ยก็ดันแรงไปแล้วก็ลงอีก
อืม
step หนึ่งก็ได้เกียร์ S แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะสับก็เดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้เหลือแค่ paddle shift แล้วดึงไม่ได้
ใช่ ถ้าคุณเป็นคนสายขับถนนโทเก้เนี่ย เวลาคุณพวงมาลัยอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
อ่ะ สมมติอย่างนี้ก็ได้จะได้ extreme หน่อย บวกมันกลายเป็นลบ ลบกลายเป็นบวกเห็นป่ะ
อืมใช่
ไอตัว paddle shifter ถ้ามันไม่ได้เมาที่คอพวงมาลัยอ่ะ
อืม
ผมยังอยากให้มีเกียร์ตรงนี้อยู่
อืมอืม
เพราะว่าจะได้กึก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 
อืมอืม
ตำแหน่งมันอยู่ที่เดิมตลอด มันไม่เคยเปลี่ยนอ่ะ นึกออกใช่ไหม
อืมแต่เรื่อง ergonomic การใช้งานในที่วางของอะไรที่วางแก้วอะไรก็ยังอยู่ที่เดิมปกติอันนี้อันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยอันใหญ่ของ
ก็ อืม ไม่มีเปลี่ยนแปลง
บี เอ็ม เหมือนเดิมที่แบบจับแล้วแน่นมือดีแต่ว่าผมแค่แอบรู้สึกแปลกๆกับเอ่อไอตัวเนี้ยโลโก้อะ
อืม สีไม่ตรงกันนะ
โลโก้ข้างนอกกับโลโก้ข้างในไม่เหมือนกัน
อืม
แปลกปะเหมือนเหมือน branding อะแล้วทำวงไอไดไอทำวง
Electrify by I
อิเล็กทีไอด้วยอะไรเป็นอะไรวะรถ
อ๋อ
เอ็ม ไม่ไม่ดีตรงไหนวะ
เออ
อย่างที่เห็นมีกล้องสามร้อยสิบองศามาให้นะครับผมว่าไอ้ระบบที่ไอ้ไอ้มองรอบคันอย่างเงี้ยก็เอาจริงป่ะ
อ๋อต้องปรับตรงนี้
ซี เจ็ด กูไม่ได้ใช้เยอะยังดีกว่า C Class C Class มันไม่มีกล้องสามร้อยสิบองศาลอง trigger sensor มันดู
อ๋อได้ได้มันมีเซ็นเซอร์หน้าฮะ
เออมี
ตุ่ม เฮ้ย มันปรับมุมไหมดู
ใช่ปรับมุมให้ด้วยอันนี้ดี อันนี้ดีปรับมุมให้ด้วยอันนี้ดีอันนี้ดีก็ก็ถือว่าอ่าเป็นฟีเจอร์นะครับผมแล้วก็
nice nice very nice very nice อืม
reversing assistant กูไม่เคยใช้กูไม่ใช้แล้วกูจะไม่มีวันใช้
ที่มัน เราขับเข้าไปแล้วมันจะถอยออกให้ปะ
ตามลายอ่ะแต่มีคนขูดแล้ว
เออ เออเออไม่ไม่แปลกใจหรอก
เพราะฉะนั้นกูไม่ไว้ใจ
อย่าไปไว้ใจเลยพวกระบบคอมระบบไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
เออ ซันรูฟมีเฉพาะตัว สามสามศูนย์ อี M Sport เท่านั้น สามสองศูนย์
อือฮึ
ดี ไม่มีซันรูฟแล้วแต่ถ้าสำคัญกับใครก็แล้วแต่
อืมแต่มีสรุปดีอย่างหนึ่งนะ
อ่าฮะ
ติดกล้องง่าย
เออสำหรับเราไงเออแล้วทีนี้ก็คือไอ้ไอ้ seat belt เนี่ยก็ยังปรับไม่ได้เหมือนเดิม
ถ้าเป็นรถสปอร์ตสองประตูจะอนุโลมให้แต่นี่ซีรีส์เจ็ดก็ยังไม่มี
อืม ซี เจ็ด ซี ไม่มี บี เอ็ม บอกว่าเพื่อนติ่ง บี เอ็ม บอกว่าเฮ้ยเขาทำมาครอบคลุมแล้วใช้ได้ Universal นะครับ แล้วแต่เขานะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมว่าอันนี้แล้วกันตัวเองใช้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าจะมีคนแบบที่ตัวสูงมากๆ
อือฮึ
หรือว่าหาท่าขับอยู่อะไรเงี้ยแล้ว seat belt มันบาดคอแล้วมันแบบเขยื้อนหนีไม่ได้เงี้ยมันก็ตลกไปนิดนึงสำหรับรถราคาแบบเกือบสามล้านนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วอ่ะลดราคา
แล้วก็พวงมาลัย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 แบบ
อืม อย่างเงี้ย
อ่านี่ด้วย
ก็นั่นแหละ manual นะฮะ
นั่นแหละใช่แล้วก็แล้วก็ไอ้พวกแบบจุดสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
พลาสติกเยอะใช่ไหม
พลาสติกคืดๆนิดนึงอืม
ไม่แต่ส่วนตัวมองว่าสำหรับซีรีส์สามก็ก็
แต่ ใช่ซีสามกูกูไม่คิดมาก
ก็แบบ เล็กๆน้อยๆเออไม่คิดมาก
กูไม่คิดมากแต่ว่ากูกูไม่ชอบไอ้ที่หนังที่มัน
มันอย่างนี้อยู่แล้ว
padding
มัน padding แข็งใช่ไหมเออ
มันแข็งมันแข็งไม่มึงเคาะของนุ่มให้ได้เสียงเคาะประตูได้มันก็ไม่มันก็
อ๋อ
belt seat belt seat belt M เนี่ยเป็น option ของสามสามศูนย์
โชว์กล้องโชว์กล้อง
E นะครับผมนะครับผม
นี่
นี่
นี่โอ้โห
ถ้าเป็นดูดีเซลไม่ได้นะครับผมนี่จะเป็น seat belt ของทาง
โอ้โห
M นะครับสรุปมึงจะ M จะ I ก็สักทีเอาจริงๆแล้วกูก็ไม่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเข้าดูข้างในของอ่าข้างหลัง ซี สาม พื้นที่ดีครับผมนะเออดีแล้วสำหรับคันเล็กอ่ะ
เหรอ เมื่อกี้
อืมเข่าติดใช่ไหม
เขาติด
มึงปัญหา
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้านั่งขับแบบแบบเอ่อ ultimate driving machine
เออ เออเป็นรูมผม
อืม
ก็เหลืออยู่เยอะเลย
เออ headroom ไม่แย่ headroom ไม่แย่
ข้างหลังเยอะ
อ๋อ
ใหญ่
โอเค เมื่อกี้เมื่อกี้กูนั่งอยู่งี้ไง
อ่า
เออกูนั่งอย่างงี้แล้วไม่พ้นละ
กูสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะกูนั่งตามกูเองขับได้ถ้านั่งอะไรกูโอเคนะปกติพื้นที่เข่าพื้นที่หัวแล้วก็รองน่องกูไม่เมื่อย
อืม เออ ถ้านั่งแบบหย่อนตัวก็จะติดเบาะหน้าเออเออก็ซีรีส์สามมันสปอร์ตซีดานอ่ะ
มันก็ไม่ได้สบายที่สุดหรอก ซีรีส์สามอ่ะเออ
เออถ้าจะเอา
แล้วก็
space ก็ไปเบนซ์ไป
กระจกก็ใหญ่ดีโล่งโปร่งใสนะครับผมนั่งไม่แย่นะสำหรับคันเท่านี้ข้างหลังอุปกรณ์อะไรใช้งานครบที่วางแก้ว charger
ครบ ยู เอส บีสองช่อง C Air ปรับ
แอร์ใช่อ่า
Air
ไอ้พวกที่วางขวดทุกอย่างปุ๊บปั๊บเยอะแต่ว่าไม่มีม่านหลังก็ต้องเป็นสามสามศูนย์
ไม่ไม่ได้
แอล ไอ เอ้ยสามสามศูนย์
นะ
แอล ไอ มีป่ะวะไม่ไม่มั่นใจแต่ซีรีส์ห้ามีแน่นอน
ที่ห้ามี
นะครับผม
สรุปสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี ต้องยอมรับว่าถ้าคุณกำลังหาสปอร์ตซีดานหรูแรงแซงทางโค้ง ต้องยกให้ซีรีส์สามเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีคันไหนมาแย่งตำแหน่งนี้ไปจากซีรีส์สามได้ในเวลานี้ หน้าตาอัปเดตมาผมก็ว่าหล่อเท่ลงตัว มันอาจจะมีบางปัญหาอย่างความขาดขาดเกินเกินใน gadget ข้างใน หรือระยะทางวิ่งไฟฟ้าล้วนสำหรับรถ Plug-in Hybrid ก็ด้อยกว่าคู่แข่งเมื่อว่ากันตามตัวเลข แต่ถ้าเรากลับมามององค์ประกอบโดยรวม ก็ถือว่ารถคันนี้ตอบโจทย์คนซื้อแน่นอนครับ ถ้างั้นแล้วรับไปเลยครับ แปดเต็มสิบ รีบซื้อก่อนหมดไวนะครับ